ในคลิปนี้ผมแนะนำจุดต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่ ดูจบเล่นเป็นแน่นอน จะเป็นไง ไปดู โอเคครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน All Star Tower Defense X กันนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมเพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับผมก็เราจะมาดูนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็จุดต่างๆเนี่ยเราต้องไปตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พวกระบบต่างๆ ว่ามันดีต่อการรอคอยหรือเปล่านะครับผมก็เริ่มจากอย่างแรกนะครับ UI ที่เข้ามาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแบบก็ถือว่าก็โอเคนะครับก็มี
อืมไม่แบบ เออ
UI อะไรครบนะครับแบบว่าทั้ง quest ทั้งอะไรสามารถกดเลือกดูได้หมดเลยโอเคแล้วก็ข้างหลังเราเนี่ยครับคือ summon นะครับก็ คือน่าจะมี inspire มาจาก map เก่าด้วยนั่นเองนะครับก็เรามาดูนะครับว่า UI การ summon มันเป็นยังไงนี่เนี่ยผมนะก็ เป็นอย่างนี้เลยก็จะมี2 banner นะครับมี banner Y แล้วก็ banner X นั่นเองนะครับ ก็ banner หนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้แค่ตัวหน้าตู้เท่านั้นนะครับไม่มีโอกาสที่จะได้ตัวอื่นนั่นเองนะแล้วก็มีโอกาสได้ตัว secret ด้วยนะครับระดับ unbound ก็คือ 0.01 แล้วก็ 5 ดาว 1% แล้วก็ที่เหลือ 4 ดาว 3 ดาว 16% และ 82.99% ก็ตอนนี้ตัวก็เป็น Dark Wing แล้วก็ Zero การ summon นะครับสุ่มทีละ 450 gem ก็เลยต่อมานะครับเราไปดูตรงข้างๆนี้เลยนะครับตรงนี้เป็น Unit Collection แล้วก็แคปซูลนั่นเองนะครับ Unit Collection ก็คือนะครับตัวที่เราเคยได้หรือว่า Collection เอาไว้ดูนั่นเองนะครับสามารถเก็บเพชรได้ก็ด้านซ้ายแคปซูลนี่ก็คือแพ็คนั่นแหละครับ bundle เติมนั่นเองโอเคครับผมก็ตรงข้างๆนี้จะมี Grand Elder เนี่ยผมก็เอาไว้ใช้พวกสุ่ม reroll potential ต่างๆเนี่ยผมก็เราสามารถสุ่ม stat reroll ได้จาก stat dice นั่นเองนะครับ แล้วก็มี level reward รับตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีถึงเวล80 เลยนั่นเองนะครับโอ้โหของก็ดีอยู่นะได้ไม่ได้อยู่เฮ้ย เวล80ไม่ได้อยู่เย็ดเก้โคเต้อะ <laughs> เวลนี้เฟี้ยวมากที่เป็นระดับ 3ดาวและแต่คือ
มีนี่อยู่
SSS ทุกอัน โอ้โหโอเคครับต่อมามาที่ robot นะครับอยู่ทางด้านขวาของ summon นะครับโอเคครับผมก็เจ้า
<chuckles>
robot นี้เอาไว้สุ่ม trait reroll นั่นเองก็จะมี trait ดังนี้เลย ก็พวก trait อะไรต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับแต่ละอย่างว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองโอเคก็วันนี้ครับผม 0.2 อันนี้ยังดีกว่าหลายๆเกมนะ หลายเกม 0.1 คือโมนาดหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างยากยากมากๆนะครับ
อืม
โอเคต่อมาโอเคผมก็มาต่อที่ Gold นะครับอยู่หน้า summon เลยนั่นเองนะครับก็มา Gold Shop เราสามารถแลกเป็น summon ticket ได้ไอ Alchemy summon ราคา 400 เอ้ยทำไมนี้ได้เป็นของ craft เลยวะเฮ้ยหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์วะตะกี้เอฟเฟกต์เหรอ summon อ๋อเป็น
อาเคมีเอาเคมี อะไรเออใช่ ของครับของครับ
summon VFX แล้วก็มีตัว XP โอ้อันนี้ มาจาก
โอจี
เกมเก่าเลย
โอจี
OG ใครเล่นก็จะรู้นะครับมี luck boost มีของ
กูจี
craft ต่างๆโอเคผมก็ต่อมาที่ story นะครับคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเอาไว้เล่น Story Mode นั่นเอง ซึ่ง map นี้ก็คือมี inspire มาจาก map เก่าด้วยนะครับเนี่ยเวลาไปที่จุดใหม่ต่างๆ จะมี transition เฟี้ยวๆอย่างนี้เลย อันนี้ดีเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเท่เลย แล้วก็มีแคปซูลเอาไปเลือกด่านเนี่ยครับซึ่งโอ้ UI นี่ต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วนึกถึง Vanguard <laughs> ค่อนข้างคล้าย
อ้าว
แต่ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูดีมากนะครับ ถือว่า
สวยงาม
ก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่ แต่ก็คือนึกออกเลย โอเค
<chuckles>
ก็ตอนนี้ยังมี 4 ด่านเนี้ยผม 1 2 3 4โอเคและ map คือจะมีธาตุของแบบนั้นๆด้วยนะครับ
สแตนดิ
โอเคครับผมก็ต่อมาอยู่ที่ Challenge Recommend ที่เลเวล20
<chuckles>
ขึ้นไปนะครับผมก็ใครที่เลเวลต่ำกว่านี้ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมเลเวล1ผมว่าผมเล่นได้ <laughs> ดูจากตัวที่ขี่ไหล่ผมอยู่แล้วนะครับ
เฮ้ยโยโย
โอเคมาเรามาดูกันโอเคครับผมซึ่งก็มี
เฮ้ย มองไม่ขี่
5 map เลยนะอันนี้ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยอ๋อมี challenge 5 โหมดนะครับผมซึ่งมี
เออเบิร์ดนาหิ
Daily Challenge แล้วก็มี Challenge ธรรมดา <laughs> ซึ่งแต่ละ Challenge ก็ได้ของที่แตกต่างกันไปนะครับผมก็ไปลองเล่นกันได้นะครับก็
เออ ก็ challenge มันน่าจะ12มั้ง
Daily Challenge นะครับก็เป็น Challenge ประจำวันนะครับซึ่งผมว่าน่าจะได้ของเยอะที่สุดนะครับแล้วก็รีทุกๆ 24 ชั่วโมงต่อมาระบบโหมด Infinite แยกมาจาก Story นะครับผมอ่ะก็แคปซูลหน้าตาเหมือนกันเลย เข้าไปดูนะครับซึ่ง Infinity นะครับเราก็จะมีโอกาสได้เพชรได้
โอจีมาก
EP นะครับเหมือนเกมเก่าต่อมานะครับ
เออเออ
AFK Express ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนแคปซูล AFK ครับต่อมาก็คือ Outfit นั่นเองนะครับผมก็เราจะมาดูนะครับว่าเนี่ยก็จะมีให้แลกนะครับใช้ตังค์แลกนะเป็น
มาไทเอลเหรอเนี่ย โอ้
skin นะครับผมก็จะมีหลายตัวมากมีกรแดด กรแดด <laughs> แล้วพ่อกรเราเนี่ย <laughs> ซึ่ง skin นี่ค่อนข้างเยอะนะครับมี
อ๋อ
skin ลูฟี่ในภาคใหม่ด้วยไอ้ภาคที่มันเป็นเหมือน cyberpunk อะโอเคครับต่อไปก็เป็น
เอเค รู
emote ก็ trial โอเค
เอาผิด
emote ก็ง่ายๆเลยครับ เป็นร้านขายท่าเต้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็มีท่าประมาณนี้เลย เฮ้ย trial
โอจี
<laughs> โคตร OG
โอจี
OG จริง
แล้ว
โอ้โห
เอ้ย
ใช่เลยนี่แหละ
โอ้โห
แต่ว่าต้องเลเวล 25 ขึ้นไปนะครับผมถึงจะเล่นได้นะ
เอ้
มี arena ด้วย โอเค แล้วก็มี arena arena คือ
ยไม่ยากหรอกเฮียก็เล่นเล่นเล่นได้
rank และมี 1v1 2v2 มันจะเล่นยังไงวะเนี่ยเราให้ดูในคลิปหน้าๆอะไรกันนะครับสำหรับพวก
ไล่เล่นไล่เล่น
arena แล้วก็พวกระบบอื่นๆ quest เนี่ยครับมี Daily Weekly แล้วก็ Story เนี่ยครับผมที่ก็ได้ เพชรได้ trade reroll โอ้ ได้เยอะด้วยนะเนี่ย ก็สุดท้ายนี่ครับ คิดว่าคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วผมก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่คอมเมนต์สงสัยอะไรสามารถถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากแนะนำให้ผมทำอะไรก็บอกได้เช่นกันนะครับ
แล้วก็ผิดพลาดตรงไหนก็ขอ
และตอนนี้นะครับผมมี Discord ช่องนะ ก็สามารถเข้ามาคุยเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้คนอาจจะยังไม่เยอะแต่ว่าอนาคตน่าจะเยอะแน่นอนนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย
Yeah, forever. เธอคงจะคิดว่าผมมันง่ายไป แบบว่ามันง่ายได้หรือว่ามันผิดที่ฉันที่ทำเธอได้ใจ ให้ตายเด้ให้ตายเด้ ฉันคงไม่เข้าใจว่าในตอนนี้